ซาสิบบาทซาสิบบาทซาสิบบาท โอ้เป๊ปซี่สิบบาทที่น่าถูกแชร์เหนื่อยทั้งวันมันแย่เปิดเป๊ปซี่เติมซ่าสักที
ขวดใหม่เป๊ปซี่ เต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
เจนนี้ต้องมีเส้น เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม นุ่มเด้ง นุ่มเด้ง เด้งเด็ดเกินต้านต้องลองยำยำสุดเด็ด
味の素。
ซาสิบบาทซาสิบบาทซาสิบบาท โอ้เป๊ปซี่สิบบาทที่น่าถูกแชร์เหนื่อยทั้งวันมันแย่เปิดเป๊ปซี่เติมซ่าสักที
ขวดใหม่เป๊ปซี่ เต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
อืม ร้อนร้อน ว้า จนตา มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
ยืดเปล่าไม่ได้มีแค่เสื้อเปล่า ลองเข้ามาชมที่เว็บไซต์ของยืดเปล่า คุณจะเจอทั้งเสื้อเปล่า เสื้อสกรีนจากยืดเปล่า มีเสื้อ collab จากยืดเปล่า คุณจะไม่เสียเปล่า สามารถเข้าชมเสื้อคอลเลคชันต่างๆในวันนี้ทางเว็บไซต์ยืดเปล่า ยืดเปล่าไม่ได้มีแค่เสื้อเปล่า
ซาสิบบาทซาสิบบาทซาสิบบาท โอ้เป๊ปซี่สิบบาทที่น่าถูกแชร์เหนื่อยทั้งวันมันแย่เปิดเป๊ปซี่เติมซ่าสักที
ขวดใหม่เป๊ปซี่ เต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง ฮะ อืม อืมเฮ้ย อืมเฮ้ย อร่อย อืม
ภาพถ่าย Stage Mode ซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า
ชัดทุกระยะถึงทุกความรู้สึก
กล้อง Hasselblad ซูมชัด สองร้อย ล้านพิกเซล คมชัดทุก detail
Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series ซูมดีทุกคอนเสิร์ต